ไปดูการเปิดศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตได้เปิดศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จอำนวยความสะดวกให้ผู้พิการเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการของภาครัฐค่ะ ที่ห้องกลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟูโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต นายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จโรงพยาบาลวชิระโดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตรวมทั้งภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและประชาชนเข้าร่วมนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมบำบัดเพื่อส่งเสริมด้านการเคลื่อนไหวของคนพิการและการอธิบายเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับคนพิการเช่นขาเทียมและมือเทียมด้วย
ทั้งนี้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ต ร่วมกับโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต จัดตั้งศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จในโรงพยาบาลขึ้นแบบ One Stop Service เพื่ออำนวยความสะดวกในการออกเอกสาร รับรองความพิการ และเพื่อส่งเสริมให้คนพิการที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเข้าถึงการมีบัตรประจำตัว ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตอีกทั้งยังสามารถได้รับสิทธิสวัสดิการคุ้มครอง และความช่วยเหลืออย่างเท่าเทียมครอบคลุมและทั่วถึง รวมทั้งมีหลักประกันทางสังคมเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาสามารถขึ้นทะเบียนจัดทำบัตรประจำตัวคนพิการแล้วจำนวน เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบหก ราย รวมทั้งได้รับการยอมรับให้เป็นศูนย์ต้นแบบของศูนย์บริการคนพิการในโรงพยาบาลอีกแห่งในจังหวัดภูเก็ตที่เชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกด้วย